สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสมิงก้า มีเมนูสปาเกตตี้ผัดกะเพรามาฝากทุกท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ สปาเกตตี้ต้มสุก 200 กรัม พริกสด 2 เม็ด กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ ใบกะเพรา 1 กำมือ หอมหัวใหญ่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครึ่งหัว เนื้อหมู 120 กรัม พาร์เมซานชีส 2 ช้อนชา ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณนำหมูใส่ลงไปในกระทะ ให้คุณผัดหมูจนกระทั่งหมูสุกและหมูมีสีสวยน่ารับประทาน ใส่เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา เมื่อหมูมีสีสวยถูกใจคุณแล้วให้ใส่หอมหัวใหญ่ครึ่งหัวตำลงไปค่ะ ให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งหอมหัวใหญ่สุก หอมใหญ่สุกแล้วให้คุณใส่กระเทียมสับ1ช้อนโต๊ะตำลงไปค่ะ ให้คุณผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ใส่พริกสด 2 เม็ด ต่อมาให้คุณใส่เส้นสปาเกตตี้ต้มสุก 200 กรัมตำลงไปค่ะ ให้คุณใช้ตะหลิวผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วให้คุณเติมน้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือป่นอีกเศษ1/4ช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ใส่พริกไทยป่นนิดหน่อย เมื่อคุณปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณใช้ตะหลิวผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างเบามือค่ะ ต่อมาให้คุณใส่ใบกะเพราสับตามลงไปค่ะ และให้คุณใช้ตะหลิวผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างเบามืออีกครั้ง ณ ตอนนี้สปาเกตตี้ผัดกะเพราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักสปาเกตตี้ใส่จาน โรยหน้าสปาเกตตี้ด้วยพาร์เมซานชีส 2 ช้อนชา และเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ